สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้มาพ้อกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำหรับ อ่ามื้อนี้ก็ มาเว้ากันในแนวทางฮานอยครับพี่น้อง ฮานอยมื้อนี้ครับเป็นชุด ประหยัด อ่าเป็นชุดประหยัดสามฮานอย สามน้อยเนาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ทับสี่ทับหกสี่ นะครับ ชุด ชุดวินใส่กันก็สิเป็น สาม ศูนย์สามหกเก้า ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็ สามหก สามเก้า หกเก้า มีหกมีหกหาง ครับชุดเด่นสิมี ศูนย์เก้า ศูนย์สาม หกเก้าสามหก นะครับสามน้อยเลย ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องนะครับ สำหรับ ไอ ดี ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ โชคเต็งหนึ่ง โชคเต็งหนึ่ง นะครับพี่น้องแอดไลน์เข้ามาสิมีกลุ่ม วี ไอ พี อยู่ครับพี่น้องกลุ่ม วี ไอ พี นี่สิมี อ่ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ สิมีแนวทางหุ้นต่างๆครับตั้งแต่เช้า พุ่นละครับฮอด เที่ยงคืนพุ่นละ เริ่มต้นตั้งแต่นี้แค่อีเช้านะครับ จนไปฮอด อ่าดาวโจนส์ วี ไอ พี พุ่นละฮอดดาวโจนส์พุ่นละนะครับเที่ยงคืนจังได้พักกัน อ่าผู้ใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ แอดไลน์เข้ามาตามนี้ครับพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องจังได๋ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับสามน้อยมื้อนี้ นะครับพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะเอาขอให้พี่น้องจงโชคดีครับรักษาสุขภาพ อ่าปราศจากห่างไกลโควิดนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ ในส่วนของโควิดนั่นติดไปอยู่ สองพัน กว่า อ่าเสียชีวิตไปสิบห้าราย ครับยอดสะสมก็สิเกือบ หกหมื่น แล้วครับยอดสะสมตอนนี้ ให้พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายนะครับสวมแมส เพราะว่าตอนนี้คันออกจากบ้านแล้วบ่สวมแมสก็ผิดกฎหมายคือกัน ครับให้ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องนะครับเอา อ่าเป็นกำลังแรงใจให้กันสุขุสุคนครับผู้ใดเบิ่งอยู่ทางไหน อ่า ทางต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีนะครับนอกฝากความพี่น้องที่ถึงไปหากันสุขุสุคนสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ